อ่า
แค่เนี้ย
อืมได้แล้ว
ก็ลองลองคุยดูดิสวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>
เออ
เออกล้องชัดไหมเนี่ย
ชัดอ่ะ
อืมมันไม่เสียเสียอยู่ครับอ่ะเดี๋ยวผมดูนี้ให้นะ
อืม
ทดสอบอ่ะอ่า ขึ้นการแจ้งเตือนแล้ว
พิมพ์ด้วย Say something.
Say something ดูนี้ให้นะ ทดสอบอ่า ขึ้นการแจ้งเตือนแล้ว
พิมพ์ด้วย
อ่า
Say something.
Say something ขึ้นนะ ขึ้นขึ้น แต่นี่จะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่รอดูก่อน ดูนี้ให้นะ เมื่อกี้ทำ chat box เอาไว้อ่ะ อ่า ขึ้นการแจ้งเตือนแล้ว
พิมพ์ด้วย
อ่า
Say something.
Say something
เอามันซ้ำมันอ่ะ
ขึ้นนะ ขึ้นขึ้น แต่นี่จะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่รอมันมันไลฟ์สดอยู่แล้ว มัน เมื่อกี้ทำ chat box เอาไว้อ่ะตายละ ปิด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 
มันของใครอ่ะ
<laughs> คือมันขึ้นเสียงผมแล้วมันก็มาขึ้นเสียงแล้วไม่คือเสียงอันเนี้ยมันไปเข้าเครื่องนี้อีกอะ เกิดเป็นวนลูปเลยเหรอ
งั้นต้องคนอื่นมาดูนะ
โอ้ ฉีดน้ำหลัง chat box ไม่ขึ้น ทำไม chat box ไม่ขึ้น อ่างั้น chat box เอาไว้บนสุดเลย chat box chat box chat box
ได้นี้แบตหมดเอามินิซับใช้มาดู
ได้ยัง
แล้วทดสอบอีกรอบนึงครับ สวัสดีครับ Hello สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับ
ขึ้นมาทีเนี้ย
ไหนพิมพ์สิบอก
หืม
พิมพ์สิครับ
เดี๋ยวพ่อกำลังดูอยู่อ๋อนี่เจอแล้ว
อ่า นี่พ่อขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อันนี้ก็
เย้ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวก็คุยเลยดิ
สวัสดีครับ คุณมิมี่แซบ Channel สวัสดีครับ
กำลังทดสอบ
อะไรอ่ะ
กำลังทดสอบ
คนจริงกำลังนอน คนจริงกำลังนอนอยู่นะครับ
เห็นมือไหม
ฮะ มือ เห็นครับ เห็นครับ
โอเค อือฮึอือฮึ
นี่พิมพ์อีกรอบหนึ่ง เขาพิมพ์อะไรมาเหรอ นี่พ่อขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เย้ ขึ้นแล้ว อู้
แล้วมันซ้ำอยู่แค่นี้
คือมันจะซ้ำๆอย่างเงี้ยแหละไลฟ์สด คือมันจะเล่นที่หลัง เออ ในใน YouTube มันจะเล่นที่หลังเราอะไลฟ์ตรงไลฟ์สด
แล้วมันซ้ำอยู่แค่นี้
คือมันจะซ้ำๆอย่างเงี้ยแหละไลฟ์สด คือมันจะเล่นที่หลัง เออ ในใน YouTube มันจะเล่นที่หลังเราอะไลฟ์ตรงไลฟ์สด ขอให้สอบอีกรอบนะครับ
ไม่ได้อ่ะเด็ด
หืม
มันก็จะพูดตอนแบบซ้ำๆเงี้ย
มันไม่เชิงซ้ำพ่อ มันคือ
เสียงสะท้อนเหรอ
ไม่ คือมันเป็นแบบ คือไลฟ์สดมันจะเล่นที่ มันจะเล่นทีหลังไงพ่อ คือเอาจากเหตุการณ์เหตุการณ์สดอะ เอาไปเล่นเหมือนย้อนหลังนิดนึง
อืม
นิดนึงอะ แต่ว่าต่อเนื่องกัน ขอให้สอบอีกรอบนะครับ ไม่ซ้ำหรอกเออ คือมันเป็นแบบ คือไลฟ์สดแล้วเล่นทีมันจะเล่นทีหลังไม่พอคือเอาจากเหตุการณ์สดอะ
หืม
เอาไปเล่นแบบย้อนหลังนิดนึงนิดนึงอะ แต่ว่าต่อเนื่องกัน
เมื่อกี้มีคนดูสามคนตอนนี้เหลือสองคนแล้ว
ก็ก็เครื่องนี้กับเครื่องนั้นพอ
เมื่อกี้มีสามอ่ะ
เมื่อกี้มีสาม คนอื่นมาดู
เหลือหนึ่งแล้วตอนเนี้ย
เหลือหนึ่งแล้ว
ฮะ
ทำไมเหลือหนึ่งอ่ะ อ่าแชทสดไม่เล่นอีกแล้วอ่ะ
คุยเลย
เออสวัสดีครับก็มาสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ก็
ทดสอบโปรแกรมอะไรก็ว่าไป
เดี๋ยวมาดูย้อนหลังก็ตอนนี้ก็แค่ทดสอบนะครับ ทดสอบลองใช้อันนี้นะครับความครับ เครื่องนี้กับเครื่องนั้นผม คนอื่นมาดู เหลือหนึ่งแล้ว ทำไมเหลือหนึ่งอ่ะ อ่าแชทสดไม่เล่นอีกแล้ว เออสวัสดีครับก็มาสำหรับคนที่ดูตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ มาดูย้อนหลังก็ตอนนี้ก็แค่ทดสอบนะครับ ทดสอบลองใช้อันนี้นะครับครับ
โปรแกรมอะไรบอกเขาเลย
อ๋อ อ๋อบอกโปรแกรมด้วย โปรแกรม Streamlab นะครับ อ่า ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แล้วมันมีเสียงนี้ตลอดเลย
อืม ไม่มีเสียงอ่ะ
ครับ
เนี่ยมันจะซ้ำอย่างเงี้ย
ก็เป็นเสียงไลฟ์สดไงพ่อ
เฮ้ยปกติมันไม่ซ้ำอย่างนี้ไง
อย่างนี้แหละ ซ้ำอย่างนี้แหละ ประจำ
ทำกันก่อนดีกว่า สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ฮะ
สวัสดีกล่าวลาก่อนกล่าวลา
ฮะ